ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ จะมาทำคลิป แกะกล่องโมเดลนะครับ ซึ่ง ก็ได้ช่วงนี้ผมก็ได้เข้าสู่ วงการโมเดลนะก็ได้ทำการ ซื้อแล้วก็สะสมโมเดลนะครับ ซึ่ง ไอ้ที่ผมสะสมก็เก็บทั่วๆไปครับ เก็บแต่สาวๆนะ ก็ วันนี้ก็ถือโอกาสเออ เอ่อลงอัดคลิปสักหน่อยนะครับ ซึ่ง นี่ผมตอนแรกผมกะว่าจะแกะจากกล่องแต่ว่ามันใหญ่มากนะครับ เนี่ยแบบมันเอา <laughs> กล่องมันใหญ่มากเพราะว่า ผมจัดมาประมาณสิบกล่องนะครับ มันก็เลย อันนี้เดี๋ยวผมจะเอากล่องมาให้ดูทีละตัวเลยแล้วกัน อันนี้ก็เป็น ตัวแรกนะครับ นี่เป็น อ่ามิ มิกุนะครับ เป็นชุดของ อ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นชุด มันเป็นแบบหูแมวนะครับ นี่ โอ้ย นี่มันเป็น มันเป็นหูแมวนะครับ เดี๋ยว นี่ น่ารักมากนะครับ นี่ ซึ่ง มิกุผมก็ชอบมานานแล้ว แต่ว่า ไม่ได้เก็บสะสมสักทีนะครับ ตอนนี้ก็เลย จัดสักหน่อยนะครับ ก็โอเค นี่ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นมิกุผมจัดมาตัว ตัวเดียวนะ ซึ่งชุดนี้น่ารักมากนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ต่อไป นี่ อันนี้ก็เป็นหลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วนะครับ เป็น อันนี้เป็น เล่มนะครับ จากเรื่อง Re:Zero นะครับ ซึ่ง น่ารักมาก อันนี้เป็นของชุดแต่งงานนะครับ อันนี้ก็เล่มแรมนี่ก็มี หลายเขาเรียกว่าอะไรนะ หลายชุดเหมือนกันจากหลายค่าย อันนี้ก็เป็น จาก ซีรีส์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันน่าจะมีคู่เล็มแรมนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมได้ได้เล็มมาเป็นชุดแต่งงานนะครับ นี่ ซึ่ง สวยน่ารักมากนะครับ นี่สำหรับเล็มนะครับ เอาต่อมาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เป็นจากเรื่อง ของ อะไรนะ กันดั้ม กันดั้มแม่มดนะครับ นี่อันนี้น่าจะชื่อมิโอริเน่ครับ แต่ว่า ผมได้จัด ซูเอ่อซูเรต้ามาแล้วนะ เป็นตัวหลัก หัวแดงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเออใช่หัวแดงนะครับ เป็นเขาเป็นคู่กันนะครับ ผมก็เลยเออจัดตัวนี้มาเป็น เป็นคู่กันนะครับ นี่ จากเรื่องกันดั้มแม่มดนะครับ ซึ่งเห็นอัปเดต อัปเดตมาใหม่อีกสามตัวนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องนี้ก็ไปหาตามกันได้ แล้วก็นี่ จากเรื่อง Re:Zero เหมือนกันนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นของชุดซีรีส์ฮูดแมวนะครับ เป็นเป็นรุ่นแรกนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมมีอันนี้แล้วนะครับ เป็นเลมชุดแมวนะครับ ถ้าใครอยากเห็นเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ เป็นเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ก็ได้สำหรับใครที่อยากเห็นนะ ไปลอง search หาดูก็ได้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็น เรมฮูดแมวแต่ว่าอันนี้มันคนละค่ายแต่ว่ามันเป็นซีรีส์เดียวกันนะครับอันนี้เห็นไหม มันเป็นซีรีส์เดียวกันเป็นเวอร์ชันแรกมันแล้วมันมี เวอร์ชันสองเป็นฮูดแมวเอ้ยมันเป็นย้อมสีนะครับ อันนี้เป็นเบียทิกนะครับกับเอมิเลียแล้วมันก็จะมี เล่มแรมนะครับเป็นสี่ตัวนะครับนี่ อันนี้ผมก็ได้มานะครับ ก็เหลือขาดอยู่แค่เลมนะครับตัวเดียวเอ้ยแรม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 ตัวเดียวนะครับ นี่ซึ่ง น่ารักมากนะครับน่ารักมากของซีรีส์ฮูดแมวนะครับต่อมานะครับนี่ เป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็น ซีรีส์ห่วงยางนะครับนี่ มันเป็นซีรีส์ห่วงยาง อันนี้อันนี้มาจากเรื่องไอ้ Re:Zero เหมือนกันครับเป็นตัวแม่มด เอ่อชื่อว่าอะไรนะเอคิดน่า อันนี้เป็นเอคิดน่าห่วงยางนะครับก็น่ารักมาก ซีรีส์ห่วงยางผมเห็นเออน่ารักดีก็เลยอยากได้อันนี้ก็อันนี้ก็น้อง น้องก็เป็นซีรีส์ห่วงยางเหมือนกันแต่ว่ามาจากเรื่องเอ่อ Dead Alive นะครับ นี่เป็นน้องหัวม่วงผมจำชื่อไม่ได้ว่าน้องชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าน่ารักดีนะครับนี่ ซีรีส์ห่วงยางก็ เนี่ยใครอยาก ใครอยากได้หรือว่า เอ่อเห็นว่า น่ารักดีก็สามารถเนี่ยไป search หาได้ครับไม่เป็นชื่อซีรีส์มันนะครับ มันเป็นซีรีส์สาวห่วงยางครับก็อันนี้ก็ประมาณนี้นี่ น่ารักมากครับโอเค นี่แล้วก็ ซีรีส์นี้ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ผมชอบนะครับเป็น ซีรีส์ Relax Time นะครับนี่เขาเรียกว่า Relax Time ส่วนใหญ่พวกซีรีส์ Relax Time นั้นมันจะเป็นงาน งานนั่งนะไม่ก็งานนอนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจัดมาก็จะเป็น อันนี้ก็มาจากเรื่อง Re:Zero เหมือนกันครับนี่เห็นไหมมาจากเรื่อง Re:Zero ตัวอะไรไม่รู้อันนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้เพราะว่าผมดูไม่จบนะครับ <laughs> แต่เห็นว่าเออ ไหนๆก็เก็บแล้วก็เลยเออเห็นน่ารักดีก็เลยจัดมาสักหน่อยนะครับอันนี้ก็มาจากเรื่อง Re:Zero เหมือนกันครับนี่ ของแท้นะครับของบันไดของแท้เบน แบรนด์เบนเทสโตนะครับนี่เห็นไหมมาจากเรื่อง Re:Zero แล้วอันนี้น่ารักมาก ก่อนหน้านั้นผมก็มีงานแม่มดนอนเหมือนกันนะครับมาจากเรื่อง Re:Zero เหมือนกัน ลองไปหากันได้ลองไป search หากันได้นะครับ Re:Zero Relax Time นะครับ และตรงนี้น้องก็ อันนี้ได้ตัวหลุดมานะครับ <laughs> อันนี้เป็นตัวหลุดมานะครับมาจากเรื่องเอ่อ Idol Master นะครับซึ่ง น้องจะมีทั้งหมดในซีรีส์ Relax Time จะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ อันนี้เห็นน่ารักดีก็เลยจัดมาสักหน่อยนะครับนี่เป็นน้อง จากเรื่อง Idol Master นะครับอันนี้เรื่องนี้ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับนี่ ก็สำหรับใครที่ชอบก็สามารถไปหาซื้อกันได้ครับนี่เป็นงาน Relax Time นะครับนี่ นี่ นี่น่ารักมาก นี่มันก็เป็นประมาณนี้เป็นงานนั่งนะครับโอเค ผมแกะทั้งหมดก็คงจะไม่ไหวนะครับเอ้ยนี่มีงานนี้ด้วย นี่ผมได้งานตัวเล็กมาด้วยเป็นงาน งานน้องอันนี้เป็นแรมนะครับเป็นชุดว่ายน้ำแรม ก็ไม่โฟกัส นี่เป็นแรมชุดว่ายน้ำนะเป็นน้องตัวเล็ก ทั้งหมดมันมีทั้งหมดสามตัวนะครับอันนี้อันนี้ ได้เล็มมานะครับ โอเคนะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับก็ก็เยอะอยู่นะสำหรับ จัดมาครั้งนี้เดี๋ยวผมจะ เอ่อ แกะมาดูสักกล่องแล้วกันนะครับอันนี้ซึ่งผมได้ ทำการ แกะน้องมิกุมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูว่า ตัวโมเดลมันจะสวยน่ารักขนาดไหนนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู แต่แดนนี่ครับผม น้องมิกุนะครับซึ่งแบบโอ้โหชุดนี้แบบน่ารักมากนะครับนี่เห็นไหม น่ารักมาก ไอในกล่องมันก็จะมีเอ่อมันจะแยกกันมานะครับแล้วเราก็ต้องมาประกอบเองนะครับซึ่งมันก็จะมีฐานมาให้มีตัวมาให้นะครับแล้วก็ส่วนผมตรง twintail ตรงนี้นะครับเราก็ ต้องมาประกอบเองทีหลังนะครับซึ่ง มันจะมีช่องเนี่ยมันจะมีให้ ให้เสียบอยู่นะครับให้มาประกอบนี่แล้วก็ ประกอบแล้วก็เอาตัวน้องมาประกอบกับฐานนะครับก็จะ สวยงามแบบนี้เลยครับซึ่งผมบอกว่า บอกได้เลยว่าแบบว่า มิกุชุดนี้แบบน่ารักมากนะครับซึ่ง ผมชอบชุดนี้แล้วก็แบบมันเป็นแบบหูแมวด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็มีตัวอุ้ย แล้วก็มีตัวน้อง <laughs> มีตัวน้องไอ้แรคคูนอีกนะครับนี่ น่ารักมากน่ารักมากครับนี่เดี๋ยวหมุนดู งานก็รายละเอียดดีครับก็ สวยงามครับ ไม่มีตำหนินะครับ นี่น่ารักมาก นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่า สำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปหา ซื้อเก็บกันได้นะครับถ้าครับ เอ่อถ้าแบบอยากให้ เฮ้ยเอ้ยนี่ผมผมแกะเล็ม เล็มตัวน้อยมาด้วย นี่ให้ดู นี่เล็ม เล็มตัวน้อยมันจะมีเนี่ยครับ มันจะมี มาให้เราประกอบ อันนี้หัวกับตัวมันก็เราสามารถถอดได้นะครับแล้วก็ มาประกอบ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฐาน นี่ เหมือนให้เราแบบว่ามาใส่ประกอบนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอุ้ย นี่มันก็ประมาณนี้ ผมก็เออวางๆไปเลย นี่ประมาณนี้โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หรือว่าถ้าใครอยากเห็น ตัวไหนเนี่ยก็ สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ มาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ซึ่ง ถ้าใครอยากเห็นโมเดลที่ผมสะสมไว้ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ ซึ่งช่วงนี้ก็หาเก็บเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย